สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องแซ่บๆน้ำปลาร้าโนๆเลยนะครับ
ใช้เส้นมาม่านะคะไม่ได้ใช้ขนมจีน
ใช่ครับแล้วก็มีกากไก่ทอดด้วยนะครับทอดเองครับทอดกรอบๆเลยนะครับผักก็มีชะอม
มา
ปลาร้าขี้นกครับพี่น้องแล้วก็แตงกวาผักกาดขาวผักสลัดผักขาวตองผักมาเยอะนิดนึงครับพี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มากครับพี่น้องแซ่บๆโนๆด้วยกันครับ ลองซดน้ำปลาร้าดูกัน
นี่ค่ะกุ้
มาครับพี่น้องกินส้มตำจ้าเหมือนค่ะ
งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
น้ำปลาร้านี่สุดยอดมากเลยครับพี่น้อง
นี่ค่ะเส้นมาม่ายั่วๆจ้า ต้องใช้มือนะคะ
ขออนุญาตใช้มือครับพี่น้อง
แซ่บนัวมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตักไก่กรอบๆจ้าทอดเองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง มาแซ่บๆโนๆด้วยกันทุกวันนะคะ
ครับมาแล้วครับพี่น้อง มาล่าสุดยอดมากครับ
นี่ค่ะ มะเขือเทศยั่วๆจ้า
นี่ครับพี่น้องกุ้ง
อย่างละนิดละหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
มีมะเขือเดืองมะละกอนิดนึง กุ้งแล้วก็เส้นมาม่านะคะ แซ่บจริงๆค่ะพี่น้อง มาแซ่บมาโนกับเราสองคนได้ทุกวันนะคะ
นะครับ แซ่บๆนัวๆมันก็อร่อยครับ มันก็กับข้าว โอ้ยทำไมมันยาวแท้วะ <laughs>
เชฟโนโน่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ย ชิ้นยาวมากเลยค่ะ ยังกรอบมาก
มะระอร่อยนะ ลองกินดูเลย น้องมนต์เขาเป็นคนไม่ชอบกินมะระครับพี่น้อง แต่ว่าแรงแต่เวลาแรงกินก็แรงแต่ให้เขากิน นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า โขมมันเป็นยาครับพี่น้อง มันก็ไม่ขมเท่าไหร่ครับ ไม่ขมเท่ากับ มะระขี้นกลูกเล็กๆแบบนั้นแรงก็กินไม่ไหวครับพี่น้อง
ยอดมันก็ขมมากเนาะถ้าเป็นแบบนั้นนะ
ใช่ครับ
ขมยิ่งกว่ากินยาพารานะคะ
เพราะว่าแรงชอบกิน ยอดมะระแกงอะไรอย่างนี้ครับ แรงก็ เมื่อก่อนเคยไปซื้อมา แรงคิดว่าเป็นยอดมะระคิดว่ามันไม่มี คิดว่าเป็นยอดมะระที่ใหญ่เนาะที่ แต่แรงไปซื้อมา แกงเนี่ย แค่ชิมเกลือก็นี่แหละครับพี่น้องแค่ชิมเฉยๆก็ โขมปีเลยชิมทั้ง หม้อเลยครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ไม่ไหวครับถ้าเป็นมะระขี้นกลูกเล็กๆเลือดก็ขมนะครับ แต่ว่ามะระอันนี้มันเมื่อก่อนแรงเคยเอาที่บ้านเจ้านายเก่ามาปลูกไว้ ไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะไม่ขมมากเลยก็ขมอยู่นะ
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ผักเยอะๆเลยค่ะผมกับมะระ นี่เลยค่ะ โอ้ย แซ่บจริงๆนะคะพี่น้อง
ชะอมนี่แล้ว <coughs> เมื่อก่อนกินไม่เป็นครับพี่น้องกินดิบ แต่ว่าเห็น คนอื่นกิน แรงก็ลองกินดูเวลากินกับส้มตำนี่ กลิ่นมันไม่แรงเนาะกินแต่น้องมนต์เขากินไม่เป็นครับ กลิ่นมันจะเหมือน อะไรนะ ยอดกฐินครับพี่น้อง
กินง่ายกว่าสตอเหรอ
ใช่
สตอ ถ้าผัดกินได้นะคะ แต่ว่าถ้ากินดิบนี่มันเหม็นแล้วก็ขมเนาะ
มันก็ พอกินได้อยู่นิดหน่อยนะ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับพี่น้อง ถ้าชอบกินก็ จะว่าหอมเนาะ
อย่างเช่นผักข้าวตองนะคะ คนนั้นเขากินไม่เป็น บอกว่ากลิ่นมันแรง
กลิ่นมันคาวมากครับพี่น้อง
กินได้นะคะ อร่อย กินกับส้มตำอะไรนะ สุดยอดมากค่ะ
แซ่บจริงๆครับ
นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ สุดยอดมากค่ะ
ตอนทำช่องใหม่ๆ แลงก็คิดอยู่ครับพี่น้องว่าจะทำแนวไหนดีเนาะ จะทำแนวเที่ยวก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนครับ ก็ทำแนวกินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กินอยู่ทุกวันครับพี่น้อง
เอาเลย กรอบดี สุดยอดมากค่ะ
แซ่บจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ